เออช่วงไปใช่ไหมไปเที่ยวเหรอไปเปล่าไปนะโอ้พ่อไปธุระ
พ่อไปธุระลงเรือ
หมาจ๋อย
หันไปนู้นเลย
หมาจ๋อย
นะ พ่อไปธุระเดี๋ยวมานะรู้ป่ะ โอ้ คนละเรื่องเลยเนาะไม่อยากจะมองเลย
เศร้า ไปนอนไปอ้วนไป
เออ
ไปโอ้
ไม่อยากขยับเลย
อ่ะไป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 บอกพ่อไปไปด้วย ไปป่ะ ไป
ไปบอกแม่ไปบอกแม่ไป อ่ะแม่เขาไปธุระ โอ้ยหันหน้าหนีเลย เออ
เศร้า
เฮ้ย
เป็นนกฮูกเลยหมุนคอรอบตัว
หมุนทางนี้ดิ
ไปไปละ พ่อได้มาเลย
ไป
ไป ไปนะ ไปเปล่า เขาถามไปเปล่า
ไปบ้านไหม
กลับบ้านแล้วเหรอ
ไปป่ะไป
ไปกลับไปนอนบ้านไป
ไปอยู่กับแม่ อยู่กับแม่หรือไป
ไม่ได้อยากอยู่หรอก
อ่ะไปขึ้นมา
อึ๊บโอ้โหให้โดดเหรอเอ
เออ้
ย
โอ้ ตัวมันตูดมันหนัก หนัก
บายบาย
หนักหนัก หนัก
See you again.
หนักหนักหนัก
ไม่จับที่ไหน
โดนนี่
เป็นแบบว่า